ฝนตกฝนตก
ขอบคุณครับโอ้โหนึกว่าฟ้าพิโรธ เมื่อกี้ผอขอ
ฝนจะตก
อาทิตย์ละวัน ช้า2 วัน
2 วัน
ฉันรักเธอเหลือใจ
2 วันก็ได้
จะหา ฉันจึงไม่ถามถึงใคร ถึงเธอมี ใครอยู่ในใจ งามเลิศเพียงไหน ไม่สะเทื
วันนี้หนูจะปิดยอดที่เล
อนใจ จัดไป
ขมงคลนะเลข Infinity นะคะ
สี่ จัดไป วางพะเยาด้วยโอ้โห
18880 นะคะแต่ตอนนี้ได้
มันแออัดกันจังเลยล่ะ
11580นะคะ อะไรแดนเซอร์เข้ามาลุม แดนเซอร์เข้ามาลุมทำไมไล่เขาออกเฉย
ฟังพะเยาเหรอจ๊ะ โอ้
ไม่อบอุ่นเหรอ
โอ้โหสูงไปไหมเนี่ย
ลมมันแรงไงเลยมายืนใกล้ๆ
โอ้ละเนอ จะไป ทำบุญจังได้แล้ว
จะไปไหนเล่า
ถึงได้มาเจอสาวเจ้า น้องอยู่ดงดอยดินแดนห้วยป่าและเขาถิ่นพงไพรในป่าลำเนาหวานแห่งพะเยายังงามละเมอ
ซองใครอ่ะ ซองใครเนี่ย
ครับ
ซองใครเนี่ย
จัดไป
วันนี้นะคะหนูจะปิดยอดที่
ขยันส่งเลย
18,880 นะคะ
อะไรนะฮะ ดวงใจหนุ่มพะเยาเป็นคนพะเยาต้องขอประทานอภัยด้วยไม่เคยฟังเลย
เขาเขียนว่าอะไร แม่เล็กเขาให้แล้วเดี๋ยวหล่นนะ
นะฮะ จัดเพลงต่อไปต่อเลยฮะรักเก่าเพลงจัดไป
ซองหล่นซองหล่น
เงินขาด ตก
โอ้โหหล่นหายแล้วอดเลยนะ ซองแม่เล็กเพชรบุรีนะคะ รักเก่ามาแล้ว
โอ้โหเอวดีเอวดีมาก พริ้ว
11,580 นะคะ
สมัยสาวๆไม่ธรรมดา จัดไป
เขาให้ไปแล้วเขาใส่ที่ข้อมือแล้วมันร่วงไง
รักเก่า
แม่จิตรภา 500ขอบคุณนะคะ
เมื่อครั้งก่อน เคยอ่อนอ่อนที่ข้างกองฟ้า
ใครโอนแล้วแจ้งยอดหนูหน้าไลฟ์นะคะ
สองเราเคียงข้างที่ใต้ใบบอน ของร่มกิ่งไม้
แม่เตรียมเงิน 18,880
มีเพื่อนแล้วเคยฟังตามดวงมีเพื่อนแล้วเนี่ยดวงใจเคยหอมแก้มซ้าย
แม่มีเศษป่ะ แม่มีเศษป่ะ
และหอมแก้มขวา แล้วจากไปเป็นปี คงลืมพี่
ลินปิ้ง 300นะจ๊ะ
จะแล้วสินะ
แม่สาลี่
ลืม
พี่นอมอีก 1,000 แม่สาลี่200พี่นอมอีก 1,000 นะคะ
เคยดำข้า
แม่ไม่ใช่เดี๋ยวแม่สาลี่บอกมาแล้วแล้วอันนี้เพิ่งโอนใช่ไหม300กับ
เอา แล้ว
1,000นะเมื่อกี้
โลกลิ่ง
200 ลบออกไป
เงินล้านลืมแฟนข้างบ้า เคยอุ้มเคยโอบ ยังพี่ยังไม่
หนูได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะแต่หนูปิดที่
ลืม ยังดูดดื่ม สวัสดแน่ชัด
18,880 ป้าจุ๋ม200นะคะแม่ฮีโร่นุช 300นะคะ
ไม่มองข้าวต้มมา
2กับ3ค่ะ
ไปใส่บาตรเทโว
แม่โสพิษ 300นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกค่นนะคะ
ที วัดหลวงพ่อโต ฟังเทศน์นะโม วันออกพรรษา รักเก่า ยายไม่กลับ
พรุ่งนี้โอนได้เลยจ้าขอบคุณพี่ตุ้ยลัคนานะคะ
คงไม่ไปลา ไม่กลับมา คอยลงคอยท่า
เลขท้ายเป็น0เหรอหนูก็จะใส่เหรียญบาทไปอีก8
ไม่เห็น หน้า
บาท
มา สักท
หนูหาตังค์ก่อน8 บาท
ี
หนูไม่มี8 บาท
คงพบใหม่แล้วสิ
เพราะหนูไม่พกเหรียญ
จึงลืมรักพี
<laughs> หนูไม่พกเหรียญ8 บาทหนูก็เขียนใส่กระดาษไป
่ ที่ข้างกอ
เขียนใส่กระดาษไปเลย8 8 8 8 8 1 8 8 8ฉีกกระดาษเขียนใส่กระดาษไป8 บาทหาไม่ได้ติดไว้ก่อน แม่พยอม200ขอบคุณนะคะ
อาการแบบนี้ไม่เสพก็ขาย
มีป่ะ8 บาท เอา8 บาท <laughs> ครูพัดอ่างทองนะคะ
รักเก่า ยายไม่กลับ
ครูพัดอ่างทอง 400นะคะให้น้ำปลา100 ขอบคุณมากนะคะ
ยาย ไปลา ไม่กลับมา คอยลง
เขาเศษเหรอ
คอยท่าไม่เห็นหน้า มา สักที
400ค่ะ
คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่
แต่นั่นแหละเร็ว
ที่ข้างกองฟ้า
8188
อ๋อมี4 คนเลยเหรอ เยี่ยมเลยครับ
8 บาทติดไว้ก่อนเขียนด้วย8 บาทติดไว้ก่อน แม่พาฝันด้วย 300ขอบคุณนะคะอ่ะ
ขอบคุณครับ จัดไป จัดไปชอบมากของคำนี้
พี่นะไปเลยค่ะค่าข้าวต้มมัด
จัดไป
ไปเลยหมดนั่นแหละ
4 คนขวดหนึ่งพอดีโน้4 คน4 ลังเลยนี่
แม่พาฝัน 300เขียนลงไปด้วยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณมากครับ ข้าวต้มมัด
เลขสวยเลขสวย
เพลงอะไรครับ กะลาทาสีร้องให้จบ
แม่บวกให้หน่อยว่ามันได้เท่าไหร่แล้ว
กะลาทาจัดไป กะลาทาสี
เอ๋เล่นเนี้ยเอ๋มีซองเยอะว่ะ
ทองสวย รวยเลิศล้ำ